สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Need for Speed สอง นะครับไม่ part สองด้วยนะครับ แล้วตอนอ่า Need for Speed ผมเล่นนี่เป็นภาคสองนะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน part สองแต่ว่าเกมที่ผมเล่นเป็นภาคสองนะครับ โอเคครับ กวนตีนนะฮะ เล่นครับ continue ครับ โอเค นี่ครับ รถกระกากคันหนึ่ง โอเค จะมาโชว์เมฟ <laughs> โชว์โชว์เมฟในการ ไปแข่งจุดไหนดีวะเดี๋ยว เฮ้ย โด อันนี้อะไรอ่ะไม่เป็นไรปล่อยมัน ไอโชว์เมฟ จอดข้างทางด้วย โอ้โหเป็นเด็กดีจอดข้างทาง เด็กดีจอดข้างทาง จอดข้างทาง จอดข้างทางไงจอดข้างทาง เบรกครับเบรก จอดข้างบนฟุตบาทฟุตบาทเดี๋ยวนะครับ แมป ไปไหนดีตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ เอ่อ นี่ดีกว่าใกล้สุดแล้ว yes โอเค ใช้ จี พี เอส นะฮะ หลงบ่อย จี พี เอส ถูกทางมั้ยเนี่ย ก็ จี พี เอส หนักกว่ากูอีกมั้งเนี่ย จี พี เอส ไม่ใช่ จี พี เอส เฮ้ย โด เฮ้ยสัก กิ้งกันเลยทีเดียว กด R เพื่อความรวดเร็วครับ R นี่จะเป็นการ มันก็ว่ารีใหม่นะย่อ อืมให้กูเลี้ยวตรงนี้ กูก็เลี้ยวตรงนี้ แล้วกูเลี้ยวไปไหนเลยสัตว์ อ้าวทำไมอ่ะ อ๋อ อยู่ใกล้แล้วนะครับ นี่เหรอ เออ มันได้ทำอะไรวะเนี่ย สงสัยจะแค่ ใส่เกียร์มั้ง จะใช่หรือไม่อะไปดู ใช่ครับ โอเค ใช่ครับ อือหือ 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 perfect แล้ว ตอนนี้ยังเรายังไม่เห็นรถข้างหลังแล้ว เอาเหี้ยกู เอ้ย Jesus Christ เออ ยอด รถเหี้ยไม่มีน้ำมันเลยสุด ผมอยู่ที่หนึ่งนะในสี่ครับ อยู่ที่หนึ่งเป็นไงหรูวะชนะเบย สี่สิบวิครับคันต่อมาสี่สิบสามครับ ซีวิกชนะฟอร์ดฟอร์ด โฟกัสยี่ไม่ใช่ฟอร์ด เอ่อ เอ็ม เอ็กซ์ ก็ต้องปล่อยแม่งเงี้ย continue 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 yes yes ให้กู no no แม่งหมด โอเคแล้วก็ หาอีกระดับนี้ต้องแข่ง นี่ yes โอ้ยแสบลิ้นนี่กินฮอน ฮอนซบใหม่ครับ รสชาติดั้งเดิมมันจะใหม่ยังไง เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวโอ้ย โอ้ยเปิดตัวยังสวยงาม จะวนอะไรนักหนาเลย กดเตอร์เออ อือหือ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  จิบหายอะรถกู แตกต่างจากคนอื่นมาก เล่นกับลืม เฮ้ยมันจะแรงกันไปไหนแล้วกูรถมึงสวยกันจังเลย สวยกันจังเบียดนี้เบียด อันนี้มันอยู่ที่สาม สบายมากรถผมนี่มันดีครับ รถผมดีแซงได้ทุกเวลา ไปไปไปปาดหน้าไป อืมแต่นี้อยู่ที่สองเมื่อกี้เบียดกันไปก็โคตรร้องอะไรเลย อันนี้อยู่ที่หนึ่งนะครับตอนนี้อยู่ที่หนึ่ง ต้อง เลี้ยวครับเลี้ยวเลี้ยวดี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 อุ้ยยอดดิฟกันเลยทีเดียวนะครับ อยู่ที่หนึ่งอยู่ครับ อยู่ที่หนึ่งอยู่อยู่ที่หนึ่งอยู่อุ้ยอีดิฟ อีเสิร์ตเป็นได้ใจวะโอ้ ภาคนี้สนุกมากเอ้ยไปไปทางนี้ได้ไหม ไม่ลืมแล้วว่าไม่ได้เล่นนานนะสัตว์ใช่วะ ใช่ด้วยสัตว์เฮ้ยแล้วไปใช่วะ ใช่วะเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วชนแล้วไอ้สัตว์ อืมโอเคยังใช้ได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยอือโอ้ห่างไกลมากครับ อืมตอนนี้คิลเลอร์อยู่ที่หนึ่งครับ มาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ชนะไหมชนะอยู่แล้วระดับผมไม่ชนะไม่ได้เฮ้ยอีได้อยู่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  ได้อยู่ ได้อยู่ดิบดิบเอื้อเจ็บ ผมชอบมุมมองแบบนี้เฮ้ยสัส โคตรล็อกเลย โอ้ ชอบมุมมองแบบนี้มันขับง่ายว่ะไม่รู้แบบแล้วแต่คนคิดครับ นี่ครับต้องชิดขวาไปในการเลี้ยวซ้ายนะครับเวลาจะได้ดิฟดิฟอย่างนี้เลย อีไม่เป็นไรด้วยไง สุดยอด ฝีมือระดับผมแล้วกดกด space ทีแล้วแม่ง drift เลยเหี้ย ว่ามันมันไกลจังวะ อ๋อ complete complete ตอนนี้ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นอ่ะเลี้ยวชิบหายเออ เพราะว่า sorry เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะเอาอีก <laughs> กะจะแกล้งมันได้หน่อยโอ้ อืมก็ใช้ได้อยู่ ห่างกันแค่หกวินะครับจากคันอันนั้น เอาอีกต้องแข่งอีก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 กด M ในการเปิดแมปเอ้ยแมป กลัวหลงจัดเป็นไงอยู่ใกล้ๆกูก็ ต้องเปิดนะครับ เลี้ยวอีกแล้วเหรอ อิสอิส เหี้ยเลย ไอ้สัตว์เลย อ้าย ไอ้เหี้ยจับตูด <laughs> จับตูดกันโอเคครับบอกว่านัดไป นัดไปนี่นะไปแล้วแบบ เออโอ้ช่างแม่งบุกเกีย ควายแบบเหี้ยแม่งแซงไปแล้วว้ายเหี้ยที่สองว่ะ แม่งแซงกูไปแล้วสัตว์เหี้ยทันคันทอง ถ้าเราไม่ได้ที่หนึ่งเราจะไม่เลิกนะ กูต้องได้ที่หนึ่งต้องได้ที่หนึ่ง ที่หนึ่งของกูที่หนึ่งของกูเบียดแม่งเบียดแม่งล้มล้มชนสัตว์โคตรเกรียนเลย เขาไม่ได้ความรักชนะทุกอย่างตอนนี้อ่ะอันนี้เป็นความล็อกชนะทุกอย่างนะทั้งล็อกทั้งเกรียนนะความเกรียนด้วยครับ อืม เล่นเกรียนยกนิ้วให้ผมเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งนั่นไงสัตว์อืม โชคดีมีอ่าอะไรวะ รถ รถเที่ยกู้ชีพ ถ้าผมไม่เบรกนี่มันคงจะชนตุ่ม เดี๋ยวมาหมดเลย เกลียดแมปแบบนี้ อุ้ยสุดยอดกด R เลยสัตว์ อืมยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอ้ยเหี้ยสามรอบสัตว์ กูต้องเจอ มหรสพแบบนี้สามรอบ นะครับเฮ้ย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 ชิบหายทางเลี้ยวทางเลี้ยวทางเลี้ยวอ้ายตายเลี้ยว ตายครับ รถยังกากาอยู่แล้วยังไม่มีติดเทอร์โบ ตรัส หนึ่งดอกเพิ่มความเร็วด้วย อืม อืม อืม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 ลำบากมากแล้วการเล่นเกมนี้นะครับ ต้องดูทั้งแบบต้องดูทั้งหน้าจอ ดูทั้งกระจกหลังด้วย สุดยอด เนี่ยแหละครับตรงนี้ครับตรงนี้แหละครับตายแล้วเออแอะ เออเจ้าดี ผ่านบ่อแล้วศพมาได้ครับไอ้คันข้างหลังเนี่ยกูว่ามันคันสีทองแน่เลยสัตว์แม่งเก่งชิบหายอ่ะ อือหืออือหือ เลี้ยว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 ดิฟ เฮ้ยอือหือตรงนี้กูโดนบ่อยมากเฮ้ยเดี๋ยวกูชนตรงนี้แล้วกูว้าไปข้างหลังเลยสัสเหี้ยแม่งแจ่มว่ะอืมงานดีกดไอรอบเป็นไรไม่เป็นนะนั่นแปลว่าเรายังไม่ได้ชนนะครับ ไป ไปไปไป ไปไปไปเฮียเฮียเอือตายแล้ว อืม เส้นชัยกู้ชีพ เส้นชัยกู้ชีพ รวดเร็วทันใจกว่าเดิมครับ ดูแมปไปด้วยนะเพื่อความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินนะครับ เฮ้ยเฮียเฮ้ยถ้าชนไปนี่เป็นเรื่องเลยนะครับตรงนี้ครับ เฮ้ยมันห่างไกลไปจากกูจัง อยู่ที่นึงอยู่ไม่กลัวไม่กลัวกลัวเหี้ยอะไร กลัวเหี้ยอะไรกลัวเลี้ยวนี้แหละไอ้สัสเลี้ยวเนี้ยกูเกลียดมึงตายแล้วเอือก อู้รอด ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่กูว่า ไม่ได้เลยครับแต่ถ้ายังไงมันก็เป็น เกมนะเอาอะไรมากไม่ได้ครับ เอาแค่อย่างเดียวเอาเอาชนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรล็อกชนป้ายครับชนป้ายนี่มันล็อกมากมันเกียรติยศของชาวไทยครับ เฮียเฮียแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดิฟจักหน่อยดิฟจักหน่อย ดิฟดิฟเอาเหี้ยยังไม่ถึงเหรอยังยังยังโอเค ดิฟ อีส ครับ คนแรกคือผมนะฮะใช้เวลาเป็นสามนาทีครับสามนาทียี่สิบเก้าคันต่อมาก็ใช้เวลาสี่สิบแปดนะครับคันสุดท้ายในสี่สิบเก้าคล้ายๆกับนี้แต่เวลาจุดของเวมันไม่ไม่ไม่ได้นะครับ คอนติเนียไว้หมดยัง อืม ลมใหญ่แท้ มีไหมดูสิ อ่ะจุดนี้จุดสุดท้ายกี่นาทีแล้วเนี่ย อืมใช่ต้องขออภัยกับ คลิปซอฟต์แวร์นะที่ว่า ทำแบบทำตัวเป็นดีเจนะครับจริงๆต้องจบที่สี่นาทีนะครับแต่ต่อผิดไอ้เหี้ยแม่งไปแปดนาทีเลยสัตว์ถึงว่าแม่งเวลาอัพโหลดแม่งโคตรนานเลย นานนานแล้วนานนานมากครับ เอากูไปทางนี้ได้ไหม เหี้ย หลีเครื่อง ไปทางนี้ได้อ่าแล้วกูไปทางนี้ได้ไหม ก็ได้นะครับแล้วแล้วผมจะไปทางนี้ได้แบบ อืม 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 มับทันด้วยเหี้ยเอ้ย โอ้ คงจะได้ครับ น่าจะได้ ขอให้มันได้ด้วยครับ ขอให้มันได้เถิดครับอืมกูไม่ถนัดมุมนี้แต่มุมมุมนี้ เอ้าเหี้ยคลิปสโล เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมออกตัวที่หลังเลยเอาไหม อ๋อ เหมาะสำหรับมุมมองแบบนี้เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะ โอ้ยมันเก็บคะแนนดิฟอือสัตว์กูดิฟโอ้ยเหี้ยลุงนี้ก็นะ ดิฟตายห่าเลยเนี่ยได้ที่หนึ่งนะคะแนนดิฟเนี่ย อืม แต่มันช้าๆว่ามุมนี้เนี่ยดีสุดละ อืมต้องมาดิฟแข่งกันโหยเหี้ย แต่ที่สองอยู่เอง ดิฟแม่งทั้งทางเลยเหี้ย แปดพันทำไมได้ที่สองอ่ะ โอ้รอบสามแล้วเนี่ย ได้ที่สามว่าผมไม่ถนัดเรื่องดิฟแบบ เกิดมาไม่เคยดิฟเลยครับ เฮนรี่ โอ้สกอร์หมื่นสี่เอง อืมได้ที่สองไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเจ็ดกูเจ็ดห้ากูเจ็ดแปดอ่ะไม่ได้ กูต้องเอาใหม่อีกรอบอืม แพ้ไม่ได้ไม่เคยไม่เคยจะแพ้ ดิฟก่อนเลยอ่ะเปลี่ยนหน้าจอเลย ดิฟโชว์เลยดิฟโชว์เลยเอาดิฟโชว์เลยดิฟดิฟดิฟเลยดิฟดิฟ ดิฟไปอยากให้กูดิฟใช่ไหมอ่ะอยากเอาดิฟดิฟไปดิฟดิฟดิฟ ดิฟเออดิฟเข้าไปอยู่ที่หนึ่งอยู่เอาดิฟดิฟครับดิฟ ดิฟครับดิฟครับดิฟครับ เอาคะแนนไปตลอดทางครับดูว่าเกียนครับ ไอสัตว์มันเป็นคันอื่นเนี่ยเยี่ยมันชอบบังโหยแต่ อ่าตอนนี้ยังได้ที่หนึ่งอยู่ที่หนึ่งที่หนึ่งไม่ได้ต้องเอาไปที่ โหยชนชนปุ๊บคะแนนหายเลย นะเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาอย่างเงี้ยเพื่อความดิฟที่เท่หลากหลายนะครับ ทำไมอยู่ที่สองอ่ะเดี๋ยว ที่หนึ่ง ที่หนึ่งดีหมื่นแปดที่หนึ่งแล้ว ที่หนึ่งครับโอเคบ๊ายบาย
Get by.